การยื่นล้มละลายของ Evergrande ยักษ์ใหญ่อสังหาริมทรัพย์ของจีนในสหรัฐ สะท้อนถึงความอ่อนแอของภาคเศรษฐกิจจีนที่กำลังอยู่ในช่วงขาลง หลังจากที่เคยเติบโตมาอย่างต่อเนื่องตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของปัญหาที่ปะทุขึ้นมา ซึ่งในความเป็นจริง ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนยังคงเปราะบางอย่างมาก โดยต้องจับตาการผิดนัดชำระหนี้ของ Country Garden บริษัทอสังหาอันดับหนึ่งของจีนในแง่ของยอดขาย ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของวิกฤตอสังหาจีน และมีความเป็นไปได้สูงที่วิกฤตอสังหาในครั้งนี้จะลุกลามและเป็นจุดเริ่มต้นของทศวรรษที่หายไป โดยวิกฤตในครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การล้มละลายต่อเนื่องเป็นลูกโซ่จากผู้ประกอบการสู่ซัพพลายเออร์และผู้ที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของธุรกิจทั้งหมด โดยขนาด GDP ภาคอสังหาของจีนมีมูลค่าสูงถึง 4.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ 29% ของ GDP ของประเทศจีน ซึ่งเมื่อเกิดปัญหาใน sector ดังกล่าว ย่อมลามไปสู่ทุกภาคส่วนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ดี แม้ว่าวิกฤตอสังหานี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีน แต่ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบโลกาภิวัตน์ ประเทศไทยเอง ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีการค้าขายกับจีน ย่อมได้รับผลกระทบตามไปด้วย ล่าสุด สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.กระทรวงพาณิชย์ ได้ทำการวิเคราะห์ผลกระทบปัญหาสภาพคล่องในธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน และผลกระทบที่คาดว่าจะส่งผลต่อประเทศไทย สำหรับผลกระทบในภาคอสังหาริมทรัพย์ ไม่เพียงแต่กระทบต่อผู้ประกอบการ แต่ยังมีผลกระทบต่อฐานะการเงินของประชาชน เพราะกว่า 70% ของจำนวนประชากรที่อยู่ในเขตเมือง นิยมสร้างความมั่งคั่งโดยการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ไว้เพื่อการลงทุนและเก็งกำไร และเมื่อราคาที่อยู่อาศัยลดลงอย่างรวดเร็ว ผู้ลงทุนจึงเกิดอาการขาดทุนกันทั่วหน้า อีกทั้งยังสร้างผลกระทบต่อตลาดแรงงาน ภาคการก่อสร้าง เป็นแหล่งจ้างงานกว่า 62 ล้านตำแหน่ง แรงงานอาจมีแนวโน้มถูกเลิกจ้างงาน ขณะเดียวกัน การจ้างงานใหม่หดตัว โดยเฉพาะการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ ที่มีสถิติหดตัวสูงเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งมีสาเหตุมาจากการลงทุนใหม่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ ลดลงมาตั้งแต่ปี 2565 และปัจจุบันยังคงหดตัวต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเดือนกรกฎาคม 2566 หดตัวถึง 8.5% ตามความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยที่ลดลง นอกจากนี้ยังสร้างผลกระทบต่อภาคค้าปลีก โดยจากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติจีน ที่รายงานภาวะเศรษฐกิจค้าปลีกพบว่าภาคค้าปลีกของสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ อย่างยอดค้าปลีกในหมวดของตกแต่งบ้าน เฉพาะในช่วงเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม 2566 พบว่ามีการหดตัวถึง 7.3% ขณะเดียวกัน ล่าสุด นักเศรษฐศาสตร์จากธนาคารบาร์เคลย์ได้ปรับลดการคาดการณ์เศรษฐกิจจีนปี 66 เหลือเติบโตเพียง 4.5% หลังจากประเมินแล้วพบว่าการใช้นโยบายการคลังและการเงินของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนไม่ค่อยเห็นผลนัก ขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจไตรมาส 2 ยังขยายตัวได้เพียง 0.8% นายพูนพงษ์ นยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าระบุว่า ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยพบว่าการชะลอตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ส่งผลให้เกิดการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนได้ส่งผลกระทบต่อการบริโภคและการใช้จ่ายเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศของชาวจีนที่ลดลงและส่งผลข้างเคียงมายังเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของไทยเนื่องจากนักท่องเที่ยวชาวจีนคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 28% ของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งหมดที่เข้ามาในไทยโดยในช่วงเวลาปกติก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปี 2562 มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาในประเทศไทยจำนวนถึง 11.1 ล้านคน สร้างรายได้เข้าประเทศจำนวนกว่า 530,000 ล้านบาท แต่ในช่วง 6 เดือนของปีนี้ระหว่างเดือนมกราถึงมิถุนา มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาในประเทศไทยสะสมช่วงครึ่งปีแรกเพียง 1.4 ล้านคนเท่านั้น ส่วนภาคการส่งออกจะมีผลกระทบใน 3 ช่องทางคือ 1. ผลกระทบต่อกำลังซื้อของชาวจีนที่ลดลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว เนื่องจากเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์มีสัดส่วนต่อ GDP ของคนจีนค่อนข้างมาก อีกทั้งยังเป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่ มีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงาน และส่งผลต่อเนื่องไปยังการบริโภคที่ลดลง โดยเฉพาะการบริโภคสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าจำเป็น 2. ผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าวัตถุดิบที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนก็มีเพียงบางรายการ ได้แก่เคมีภัณฑ์ เช่นกลุ่มเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในงานก่อสร้าง และเม็ดพลาสติก ซึ่งมีจีนเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่ง มีสัดส่วน 18% และ 29% ตามลำดับ อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกท็อป 10 ของไทย ซึ่งครึ่งปีแรกของปี 2566 2 สินค้าข้างต้นที่ส่งออกไปจีนมีการหดตัวถึง 10.9% และ 26.9% ตามลำดับ ขณะที่สินค้าอื่นที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการก่อสร้าง เช่น เหล็ก เหล็กกล้า และผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม เครื่องจักรกลที่ใช้ในการก่อสร้าง ปูนซีเมนต์ ผลิตภัณฑ์พลาสติก คาดว่าจะรับผลกระทบค่อนข้างน้อยถึงน้อยมาก เนื่องจากจีนไม่ใช่ตลาดส่งออกหลัก และ 3. ผลกระทบโดยอ้อมจากอิทธิพลด้านราคา เช่น เหล็กและเหล็กกล้า ทองแดง และของทำด้วยทองแดง โดยเหตุผลที่จีนเป็นผู้บริโภคและผู้นำเข้าสินค้าโภคภัณฑ์รายใหญ่ของโลก จึงมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของราคาสินค้า และไทยในฐานะเป็น Price Taker การส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องจึงได้รับผลกระทบจากความผันผวนของราคาที่มีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจจีนอยู่บ้าง โดยเฉพาะราคาเหล็กที่มีความอ่อนไหวต่อเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างมากกว่าสินค้าอื่นๆ ตามผลของ JP Morgan พบว่าความสัมพันธ์ระหว่างการก่อสร้างที่อยู่อาศัยใหม่กับการนำเข้าเหล็กของจีนที่มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างมาก และเป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างชัดเจน นายพูนพงษ์กล่าวว่าขอแนะนำให้ผู้ประกอบการไทยคอยติดตามสถานการณ์ภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนเป็นระยะ เนื่องจากเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีอิทธิพลค่อนข้างมากต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งจะส่งผลอย่างต่อเนื่องมายังเศรษฐกิจของไทย โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและการค้าระหว่างประเทศ สำหรับภาคการค้า จีนเป็นคู่ค้าอันดับ 1 และเป็นตลาดส่งออกอันดับ 2 ของไทย มีสัดส่วนประมาณ 12% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของไทย ดังนั้น ภาวะเศรษฐกิจจีนย่อมมีผลกระทบสำคัญต่อการส่งออกของสินค้าไทยอยู่ไม่น้อย